เอาละครับกลับสู่แหล่งข่าวชาวใต้ช่วงจับกระแสใต้นะครับวันนี้มาเลยกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นในจังหวัดสุราษฎร์ธานีชายชื่อน่าสนใจนะครับเต้นเถื่อนถองในงานคอนเสิร์ตถุงปักข้อครั้งที่สามเลยนะครับรายละเอียดเป็นพันธุ์วันนี้รับเกียรติอย่างยิ่งจากคุณกิติศักดิ์นากุลกับเรือผู้ใหญ่โตครับผู้ใหญ่บ้านบ้านห้วยทรายนะครับนะของอำเภอบ้านนาเดิมจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับสวัสดีครับท่านผู้ใหญ่ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่
ครับสวัสดีครับสวัส
สวัสดีครับ
ะ
ดีครับ
ชื่อก็น่าสนใจเลยครับท่านผู้ใหญ่ครับก็ว่าเต้นกันในเถื่อนถองเรียกว่า
ค่ะ อืม
ถองในที่นี้ก็คือถุงไงนะ
ครับ
นะครับในงานคอนเสิร์ตถุงปักข้อนะครับอยากให้เล่าความเป็นมานิดนึงครับในการจัดคอนเสิร์ตที่เราจัดมาถึงสามครั้งแล้ว
ค่ะ
คือในการจัดคอนเสิร์ตเนี่ยครับจริงๆแล้วเราต้องการให้ชุมชนนะครับเข้ามาเป็นส่วนร่วมในการ เขาเรียกว่า อยากมีแหล่งท่องเที่ยวนะครับซึ่งตุงปะข้อเนี่ยก็ได้ตอนนี้ได้ทำเป็นแกมลิงตุงปะข้อเนื้อที่
อืม
สองพันห้าร้อย ไร่
โอ
ค่ะ
้
นะครับแล้วก็มีน้ำ หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ดินพันไร่นะครับเราก็ได้เล็งเห็นนะครับตรงเนี้ยว่าอยากเกิดการพัฒนาแล้วก็เกิดการต่อยอดเพื่อให้ชาวบ้านได้รับผลประโยชน์
อืม
หลากหลายนะครับก็เลยจัดกิจกรรมการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนขึ้นมา โดยการจัดคอนเสิร์ตใช้กรรมการมีส่วนร่วมเพื่อที่ให้คนจากต่างพื้นที่ได้เข้ามาดูด้วยนะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นไปสู่การข้องงบประมาณด้วยนะครับ
อืมนะครับ
ค่ะ แล้วก็ครั้งนี้ครั้งที่สามนะคะ จัดมาครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองค่ะ เสียงตอบรับของประชาชนที่มารวมกิจกรรมรวมไปถึงความร่วมมือของชาวบ้านเราพันพรื้มั่งคะ
เออจริงๆแล้วครั้งที่หนึ่งนะครับทุ่งปะข้อไม่มีใครรู้จักนะครับ
อืม
อืม
เพราะมันเป็นสถานที่ไม่นะครับ
ค่ะ
ณวันนี้เนี่ยจนว่าครั้งที่สองครั้งที่สามมาณวันนี้นะครับคนเริ่มรู้จักเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ต่างจังหวัดเลยก็เริ่มรู้จักเพราะว่าเราได้มีกิจกรรมในการที่ให้ทุกคนเนี่ยมารวมแล้วก็ได้รวมสนุกกันเดี๋ยวนี้ครับได้ทำกิจกรรมรวมกันเนี่ยก็ถือว่าณวันนี้ผมเชื่อเหลือเกินว่าคน
อืม อืม
อยากมาเที่ยวครับอยากมาเที่ยว
ค่ะ
อืม
ทุ่งปะข้อซึ่งบรรยากาศตอนเย็นสวยมากนะครับช่วงดวงอาทิตย์ตกนะครับสวยมากๆเลย
อืม
อืม
นะครับ
อ่ะอ่ะพอจะให้แนะนำพื้นที่นิดหนึ่งก่อนกับถุงปักข้อนี่มันเป็นผันพืชกับสถานที่
ค่ะ อืม
ทุ่งปะข้อนี้ก็คือมันจะเป็นที่สาธารณะนะครับเป็นที่สาธารณะเขาเรียกนสล
ครับ
หนังสือสำคัญสำหรับหลวงนะครับ
อืม
ที่พลเมืองสามารถใช้รวมกันนะครับก็โดยรัฐบาลเนี่ยก็ได้มาดำเนินการในการขุดเป็นพื้นที่แกมลิงกักเก็บน้ำไว้เพื่อใช้ในการเกษตรนะครับ
อ๋อ อันนี้มันที่เราเห็นในภาพนี่มาเดียวนะครับก็คืออยู่ที่แม่น้ำตาปี้ถูกไหมครับ
ใช่ครับ ใช่
เวลาน้ำมันล้นขึ้นมาแล้วครับเดิมเป็นหญ้าเป็นป่าพรุ
ใช่
พอตอนหลังมีการขุดเนื้อที่สองพันวาไร่เลย
ใช่ ครับผมคือ
โอ้แล้ว
อืม
น้ำ
คนนี้สวยนะ
นี่นี่นี่ครับ
ครับ
อืม
อืม
ค่ะนี่แสดงว่าถึงไม่มีกิจกรรมก็เป็นอีกทีนึงที่ว่าคนก็นิยมจะไปเที่ยวกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็มัน
อืม
จะเป็นที่พื้นที่น้ำลากทุกปี
ค่ะ
อ่า
นะครับ
อืม
อ่าครับ
จุดประสงค์ หลักก็คือเอาน้ำในพื้นที่แกมลิงเนี่ยครับไปใช้ประโยชน์ในเรื่องของน้ำการเกษตรให้กับคนภายในตำบลและก็อำเภอนะครับอำเภอบรรณาเดิมนะครับ
อืม โอ้นี่ ช่วยมากเลยนะครับหมู่ดูมุมสูงนะ
ค่ะที่ผามุมสูงนะอืม
อ่าก็ถือเป็นอีกแหล่งท่องเที่ยวนะแต่คุณไม่เคยรู้จักที่ใช่ไหมครับ
ยังครับ
ก็เลยต้องทำกิจกรรมแบบนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับอืม
อืม ใช่ครับ
ค่ะ
อยู่ใกล้ไหมครับจากตัวเมือง
จากตัวเมืองนะครับเดินทางไม่ยากถ้าไปจากตัวเมืองก็ประมาณสามสิบกว่ากิโล
อืม
ซึ่งอำเภอแม่นาเดิมก็ติดกับอำเภอเมืองอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ในส่วนตรงนี้เองนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปในทุ่งปะข้อเนี่ยซึ่งติดกับถนนเอเชียเนี่ยประมาณเก้าร้อยเมตรนะครับ
โอ้ อืม
เข้าไปข้างในนิดนึงแล้วก็การสัญจรก็ไม่ได้ลำบากนะครับก็ถือว่าไปง่ายนะครับ
อืม เมื่อในภาพนี้นี่คือลานที่เราจะจัดคอนเสิร์ตมาแล้ว
ใช่ครับ
โอ้กว้างมากเลยนะคะ
ทุกครั้งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่า
อืม
ลานกว้างมากครับคอนเสิร์ตใครว่าเต้นในตวนตรงมันกว้างจริงๆครับ
อ่าแล้วก็ติดกับน้ำเลย
<laughs> ติดกับข้างล่างจะเป็นบึงเป็นน้ำเยอะเลยครับปันวาไรครับ
อ๋อพอตอนเย็นก็เห็นน้ำเห็นแสงอาทิตย์
สวยครับดวงอาทิตย์ตกแล้วยังสวยเลยครับ
เออ นี่เต้นได้ไม่หรอกเพื่อนนะทีกว้างอยู่นะผู้ใหญ่
อืม
ไม่ไม่เถื่อนเลยครับ
นะ
ไม่ไม่เตือนใครนะครับเตือนถุงอย่าง
<laughs> ไม่เถื่อนใครเถื่อนท้องอย่างเดียว
เถื่อนตรงอย่างเดียว
เดียว
เออค่ะ
ครับ
อ่านะครับ
อ่ะแล้วก็เมื่อที่บอกปีนี้ปีที่สามแล้วค่ะเรากำหนดจัดงานวันที่เท่าไรมั้งคะผู้ใหญ่
อ่าจริงๆเราปีนี้ครับเราจัดวันเราจัดสองคืนนะครับปีนี้
ค่ะ
ครับ
คืนวันที่เจ็ดกับวันที่แปด
อืม
มีนาคมนะครับในวันที่เจ็ดเนี่ยเราจัดกิจกรรมให้ชุมชนเนี่ยการมีส่วนร่วมของการแสดงของกลุ่มแม่บ้านนักเรียนกลุ่มแม่บ้านอสมนะครับในพื้นที่ของอำเภอบรรนาเดิมและอำเภอใกล้เคียง เพื่อที่จะให้เขาได้มาเห็น เขาเรียกว่าบรรยากาศในทงนะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ได้มามีส่วนร่วมแล้วก็รายได้นะครับจากการค่ายพวงมาลัยก็ให้กับทางโรงเรียนนะครับทางส่งโรงเรียนภายในตำบลนะครับ
ครับ
แล้วก็ในวันที่แปดตอนเช้านะครับวันที่แปดตอนเช้าเราก็มีการจัดกิจกรรมในการวิ่งเพื่อน้องนะครับ
ครับ อ๋อมีวิ่งด้วย
วิ่งเพื่อน้องอนาคตเพื่อข้อถนนลาดยางนะครับ
อ๋อ
<laughs> มันเป็นมันมีฝุ่นนะครับ
ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
เพราะว่ารอบแก้มลิงเนี่ยครับระยะทางมันแปดกิโล
โอ
แปดกิโลเมตรนะครับวันนี้เราก็ได้ทำกิจกรรม
้
จัด ในการที่จะทำโครงการวิ่งเพื่อน้องเพื่อรายได้ให้กับทางส่งโรงเรียนเหมือนกันนะครับ
ครับ อืม
ค่ะ
เพื่อที่ไปช่วยทางโรงเรียนนะครับแล้วก็ในช่วงเช้าวันที่แปดเสร็จแล้วพอตอนเย็นกลางวันก็จะมีการแข่งขันเปตองโอเพ่น
อืม
นะครับซึ่งเราจะดึงผู้คนความหลากหลายนะครับเข้ามาในพื้นที่แล้วก็ตอนวันที่แปดตอนเย็นนะครับวันที่แปดตอนเย็นก็จะมีในส่วนของคอนเสิร์ต
ครับ อ่า
แล้วก็กิจกรรมการโชว์นะครับในการ
ค่ะ
อืม
โคมไฟ แล้วก็การมาร่วมสนุกกันของ ทุกๆคนนะครับที่จะมา ร่วมในค่ำคืนนั้นนะครับประตูงานก็จะเริ่มเปิดตั้งแต่ห้าโมงนะครับ
อ
ค่ะ
หกโมืงดนตรีก็เล่นแล้วนะครับแต่ว่าเต้น
ม อืม
อืม
ให้เตือนตั้งแต่วันเย็นไปเลยครับ
ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวที่หนึ่งอ่ะก่อนที่จะไปถึงงานวันเย็นเนี่ยแหละค่ะเห็นว่าตอนเช้ามีวิ่งนี่ตอนนี้คนที่ว่าเข้าโดยไม่เต็มหรือไม่เพราะว่าเป็นการกุศลด้วยใช่ไหมคะอันนี้
วันนี้นะครับวันนี้ก็เป็นการรับสมัครเรือจองเสื้อเป็นวันสุดท้ายนะครับแล้ว
อ๋อ
อืม
ก็ในส่วนตรงนี้ ก็สมัครมาตอนนี้ก็สี่ร้อยว่าสี่ร้อยกว่าคนแล้วนะครับ
ยังได้เลยไหมหรือว่าพอเทียมนี่แล้ว
ก็หมดเขตวันนี้หกโมงเย็นนะครับพอสั่งเราสั่งจองเสื้อพอเสื้อต้องผลิตเป็นอาทิตย์นะครับ
อืม อ๋อ
ก็เลยหมดเขตวันนี้นะครับแล้วก็ถ้ามาก็ได้รับการตอบรับดีนะครับดีมาก
ค่ะ อืม
เพราะทุกคนอยากช่วยโรงเรียน
อืม
ซึ่งมีทั้งศิษย์เก่าแล้วก็คนที่ เห็นว่ามาช่วยตรงนี้บางทีซื้อเสื้อแล้ว ไม่วิ่งก็ได้
อืมอืม
ค่ะ
แต่ถือว่าได้มาช่วยกันมีกิจกรรมรวมกันนะครับ
ครับ อ่าแต่ใครจะไปวิ่งนานก็ได้ไปรบนานก็ได้
ใครก็วิ่งก็ได้นะครับ
ระยะทางกี่กิโลบ้างมีระยะ
ระยะทางแปดกิโลนะครับ
วิ่งวิ่งเป็นกิโลเลยรอบบึ้งเลย
รอบบึ้งเลยครับแปดกิโลครับ
เออรอบรอบ
วิ่งไปเรื่อยข้างบึ้งข้างแก้มลิงก็จะมีควายมีวัว
วิ่ง <laughs>
มี
ครับ
ได้เห็น
ธรรมชาติและ
เออครับ
บรรยากาศหมดเลยครับ
เออ
เอออันนี้คือบรรยากาศหัวเช้านะคะ
ครับ
ครับ
ทีนี้มาตอนเย็นแล้วค่ะผู้ใหญ่นะคะแต่เถื่อนท้องแต่ในเถื่อนท้องนี่ศิลปินที่มานี่มีใครมั่งอะคะ
เตือนท้องนี่ก็คือศิลปินปีนี้เราจัดมาสี่วงนะครับสี่วง
ครับ
อืม
วงแรกก็วง
ค่ะ
เปิดในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาหรือหกโมงเย็นนะครับก็จะเป็นวงสัตว์บ็อก
อ
อืม
วงที่สองก็เป็นวงยักษ์เขี้ยวที่น้องๆเด็กๆเขาชอบกัน
ืม
เพลงดังๆอยู่นะ
อืมอืมอืม
นะครับวง
ตอนนี้นะ
ครับ
ยักษ์เขี้ยวนะครับแล้วก็วงที่สามก็เป็นมอคคากระเด็นนะ
ค่ะ
อ่า
ครับก็จะเป็นการแสดงแบบวาไรตี้โชว์แบบคือให้ทุกคนมีส่วนร่วมได้หมดนะครับในในการ
อ่า ครับ
ร้องเพลงอะไรแบบนี้ครับแล้วก็วงปิดท้ายก็คือไมโมเมม
อืม
ไม่มุมเมม
นะครับไมโมเมมก็ถ้ามาในส่วนตรงเนี้ยก็ ก็ทั้งสี่วงเนี้ยครับก็สามารถที่จะสร้างความสุขความบันเทิงแล้วก็ข้อมีคำเตือนอยู่นิดนะครับถ้าคนเป็นโรคหัวใจควรพิจารณาที่น่าจะ
ครับ
ไม่ไปได้นะครับ
<laughs>
มันค้าหัวใจเกินใช่ไหมอะ
เออครับว่าใจเกินนะครับอ่ะก็
ครับ
เริ่มกันต่อวันที่แปดนะครับสำหรับศิลปิน
อืม
สถานที่ในการจัดรูเวทีเครื่องเสียงเป็นวันพฤหัสครับบรรยากาศ
สถานที่ในการจัดเวทีเครื่องเสียงต่างๆนะครับผมก็จริงๆแล้วต้องขอบคุณทีมงานเครื่องเสียงเขาก็ช่วยความอนุเคราะห์เห็นว่า งานมาจัดสองคืนก็ได้กินกายใจหนึ่งคืนในนี้ครับแล้วก็
อืม อืม
เวทีก็เยอะนะครับมันเวทีระบบแสงสีเสียงอะไรเนี้ยก็เราจัดในระบบคอนเสิร์ต
อืม
ที่ว่าเราต้องการให้ทุกคนมาและเกิดความประทับใจ
อืม
นะครับในงานแล้วก็จะมีในโซนกล้องกองฟาง ที่หนังแคบที่หนัง
แคมปิ้งเนี่ย
ชิวๆอะไรนี้ครับที่หนังชิวๆสบายๆเนี่ยก็มี นอกเหนือจากส่วนโต๊ะแล้วครับ
ครับ
ค่ะ
อ่า
น่าสนใจและทีนี้แต่ว่านั่นแหละค่ะบัตรยังเลื่อไหมอะคะผู้ใหญ่
บัตรตอนนี้นะครับโต๊ะถ้ามามันก็เลือกไม่เกินสิบกว่าโต๊ะเลยจากสามร้อยยี่สิบโต๊ะนะครับก็
อืม
ค่ะ
ถือว่า ได้รับการตอบรับที่ดีมากนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ก็จะมีบัตรหน้างานด้วยนะครับเข้า
ครับ
อ๋อ
อืม
มาเพราะบางคนอาจจะไม่ถนัดอาจจะมาแบบ สองคนสองทันอะไรนี้ครับบางทีอาจจะมาทันเดียวอะไรนี้ก็สามารถที่จะ
อืม
ซื้อบัตรหน้างานได้ได้แบบนี้ได้ด้วยนะครับ
อ๋อไปแลบัตรหน้างานได้นะ
ได้ครับ
อ่านะครับโต๊ะนี่โต๊ะเราไข่มันคือกับ
ค่ะ
โต๊ะนี้ก็คือโต๊ะละสองพันบาทนะครับเขาจะมีเครื่องดื่มมีมิกเซอร์ได้ให้ด้วยนะ
ครับ
อืม
ครับอะไรแบบนี้ครับ
ครับ โต๊ะกี่คนครับพี่
โต๊ะสี่คนครับโต๊ะ
สี่คนสองพันบาท
อ๋อสี่คน
ฉายสี่คนครับ
นะครับ อ๋อแต่ตอนนี้เกือบเต็มเลยนะ
อืม
อย่างเลือกไม่กี่โต๊ะนะครับอย่างเลือกไม่กี่โต๊ะครับก็ถือว่าปีนี้ได้รับการตอบรับที่ดีมากนะครับ
ไม่กี่โต๊ะแล้วนะครับ เออ
ค่ะ
อ่า
ก็
อืม
คิดว่าคนน่าจะมาร่วมงานเยอะนะครับ
ครับปีที่แล้วคุณเยอะไหมครับ
อืม
ปีแล้วก็คนตกประมาณ สองพัน นิดๆครับสองพันสองพันนิดๆนะครับ
โอ้สองพันคนเลยนะ เรื่องที่จอดรถเรื่องความปลอดภัยเป็นหรือมั้ง
ที่ที่จอดรถนี่สามารถจอดรถได้ผมบอกว่าเป็นหมื่นหมื่นคันเพราะที่
อืม
อืม
มันกว้างมากนะครับบนเนื้อที่ที่เราจัดงานเนี่ยทั้งหมดมันสองสองพันวันไร่
ค่ะ
อืมอืม
นะครับคือมันเป็นสถานที่ที่โล่งแล้วก็ที่จอดรถนี่ไม่ต้องไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับ
อืม
อืม
เพราะว่าถ้าจอด มาลั่งมาชาผมว่าอาจจะเดินไกลสักนิดนะครับเพราะว่าที่จอดรถมันกว้าง
อืม
<laughs> สุดท้ายอาจจะอยู่ไกลจากงานสักนิดนะครับด้วยความเป็นห่วงถ้าอย่างไงก็รีบ
อืม
แคบๆ
มานะครับ
หยิบมา
มา
แคบๆมานะครับ
อ่าครับ
อืม
มาแต่วันเย็นน่ะนะ
ไม่
ครับผม
ครับนะ
ต้องห่วงพื้นที่ในการรองรับ
ครับผม
อ่า
จำนวนคนเรามีเยอะกันเลยที
ครับผม
อ่า
เดียวค่ะ
นะครับ
แล้วก็ทีนี้ค่ะเมื่อที่ผู้ใหญ่บอกแล้วว่าที่จริงถุงปักข้อเนี่ยน่าสนใจนะในเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวค่ะเรามีการผลักดันหรือว่ามีการประชาสัมพันธ์ให้คนรู้จักที่ตรงนี้มากขึ้นผันพรือมั้งคะ
ตรงนี้ครับก็ในการผลักดันก็คือใช้สื่อในการของดนตรีเข้ามาในกิจกรรมต่างๆเพื่อผลักดันไปสู่การพัฒนาเป็นหนึ่งอำเภอหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวนะครับเมื่อ
อืม
อืม
บ้านนาเดิมเราอำเภอบ้านนาเดิมเองก็เราไม่มีแหล่งท่องเที่ยวนะครับ
ค่ะ
ณวันนี้เนี่ยผมก็
อืม
ท่านนายกเองท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านท่านผู้นำเองครับแล้วก็นำโดยท่านนายอำเภอนะครับทุกคนเนี่ยก็คืออยากให้ผลักดันในตรงเนี้ยเกิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวขนาดใหญ่นะครับแล้วก็สามารถทำกิจกรรม
ครับ อืม ครับ อืม
ไม่ใช่เท่าแต่จากคอนเสิร์ตนะครับมันก็จะมีด้านประมงปศุสัตว์
อืม
ด้านกีฬาอะไรต่างๆมากมายนะครับที่จะสามารถใช้ประโยชน์จากพื้นที่ได้นะครับ
ครับ ครับสาวทุ่งปะข้อเองก็เป็นเป็นสถานที่ในการรองรับการแข่งขันกีฬาด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ที่ผ่านมา
ที่ผ่านมานะครับก็ตอนเมื่อปีสองพันก่อนก่อนหน้านี้ครับก็จะเป็นสนาม
ครับกีฬาเยาวชนเนี่ย
กีฬาคัดเลือก
ค่ะ
เยาวชนแห่งชาตินะครับรอบคัดเลือกของเรือพาย
อ๋อเรือพายมามามาใช้ของเรา
นะครับของเรือพาย แล้วก็ ปีหกเก้านะครับทราบข่าวว่าน่าจะได้รับการคัดเลือกในพื้นที่
ครับ
ในการให้เป็นสนามการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ซึ่งสุราษฎร์ธานีเป็นเจ้าภาพ
อืม เดี๋ยวจะพา
ผมมองว่าพื้นที่ตรงนี้ครับเป็นพื้นที่ที่มันเหมาะสมในความยาวของระยะทางน้ำเนี่ยสองกิโล
ค่ะ ค่ะ
นะครับสองกิโลเมตรนะครับก็คิดว่าคงจะได้รับเป็นเจ้าภาพในของเรือพายนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม อืม ครับ ครับแกว่าผู้ใหญ่เป็นคนช่วยกันเปิดพื้นที่ตอนนี้มีกิจกรรมเข้ามาก่อนแ
อืม
ใช่ครับ
ต่ว่าเห็นลักษณะของโมเดลในการปรับปรุงพื้นที่นะครับเมื่อได้แต่เดียวอนาคตเป็นแบบไรบ้างครับไอ้
ค่ะ
ตอนนี้นะครับในพื้นที่นะครับเราก็ได้ทำเขาเรียกว่าให้เชิญชวนชาวบ้านมาร่วมวิเคราะห์ปัญหาจุดแข็งจุดอ่อนตามภาพที่เห็นนะครับก็ตอนนี้ได้มี
เป็นเรื่องตรงนี้
ค่ะ
การออกแบบ
อืม
นะครับ
อืม
นี่ใช่ไหมครับอนาคตเนี่ยนะ
ใช่ครับนี่คืออนาคตจะเป็นแบบนี้นะครับตอนนี้ได้มีการออกแบบเขาเรียกว่าปรสี่ปรห้า
ครับ
ค่ะ
มีการประชาวิจารณ์มีการทำโครงการเสร็จหมดแล้วครับตอนนี้รอแต่งบประมาณนะครับจาก
อืม อ
ค่ะ
ภาครัฐ
ืม
ซึ่งตอนนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลสัพทวีเนี่ยก็ได้ข้อรับสนับสนุนงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
อืม
จากทางกรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งอาจจะเป็นเงินของกลุ่มจังหวัด
อืม
ในการพัฒนาตรงนี้นะครับผมคิดว่าตรงนี้เมื่อเกิดตามรูปแบบนี้ครับนี่แบบที่ออกแบบเสร็จหมดแล้วทั้งหมดนะครับ
อืม ค่ะ
ที่บอกว่าถ้าเกิดแบบนี้การใช้ประโยชน์มันจะไปได้หลากหลายนะครับหลากหลายรูปแบบนะครับ
อืม คือทำให้ช่วยมีที่พักมีที่จำหน่ายสินค้าอะไรขึ้นมา
มีหมด
อืม
มีหมดเลยครับมีหมด
อ่
ค่ะ
เลย
า
ในเรื่องของด้านเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวกีฬาปศุสัตว์ครบครบวงจรนะครับอยู่ในนี้นะครับอยู่ในนี้
กอบอยู่แค่เนี้ยนะ
เออ
นะครับ
อันนี้สวยนะมัน
เออ
เมื่อเราอยู่แบบเข้าเข้าย่ายหรือต่างประเทศด้วยแบบนี้โอ
ต่างประเทศเลย อืม
ใช่ครับ
้
อืมนะครับเพราะเรามีพื้นที่เยอะแล้วนะครับ
อ่ะสวยมากเลยอันนี้
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะอืม
อ่าก็อยู่ในแพร่นะครับมันได้มากกว่าคอนเสิร์ตมีคอนเสิร์ตแล้วก็ได้มาพักมาเที่ยวมาได้ทีเดียว
ใช่
อ่า
เลย
ครับผม
ครบวงจรกันไปเลย
นะครับ
จัด
อืม
ผู้ใหญ่นะ
กิจกรรมได้หลากหลายนะครับ
อืม
อืมค่ะ
หลักจัดกิจกรรมชาวบ้านได้ต่างๆสามารถใช้ประโยชน์ในพื้นที่รวมกันได้ทั้งหมดนะครับ
อ่านะครับแล้วก็วันนี้ผู้ใหญ่โตมาแล้วซึ่งคาดไม่ได้เลยนะครับต้องพูดก็คือปลาเม่งผู้ใหญ่โต
อืมค่ะ
ครับผม
นะซึ่งกาจีไอตอน
<laughs> มันเป็นโลโก้ของผู้ใหญ่โตตอนนี้
<laughs> เออตอนนี้ไปถึงไหนเลยครับ
ค่ะ
ตอนนี้ปลาเมงนะครับเราก็พัฒนาแล้วก็เริ่มได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นนะครับปลาเมงเจสุราษฎร์ธานีเราก็พัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์
ครับ
สินค้าต้มโคล้งนะครับต้มโคล้งเป็นสินค้าที่สามารถสั่ง
อืม
ไปรับประทานนะครับแล้วก็เราพยายามเขาเรียกว่าผลักดันตรงนี้ให้เป็นอัตลักษณ์นะครับแล้วก็ขอบคุณทางรายการช่อง NBT ทุกครั้งนะครับที่ได้เป็นสื่อในการประชาสัมพันธ์
ครับ
ในเรื่องของปลาเมงนะครับให้เป็นที่รู้จักของแล้วก็เป็นปลาของชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับที่เขาเรียกว่าสร้างอัตลักษณ์ความ โดดเด่นขึ้นมานะครับแล้วก็สามารถที่จะทำให้ชาวบ้านเกษตรกรมีรายได้ได้ด้วยนะครับ
อืม อืมนะครับอ่านอกจากคอนเสิร์ตก็มีปลาเม่งด้วยนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วครับ
อืมค่ะ ค่ะ อืมให้ผู้ใหญ่ได้ฟ้าสักคิดละค่ะเชิญชวนคนไปเที่ยวเต้นเถื่อนทองของเราครั้งนี้แหละค่ะเชิญเลยค่ะผู้ใหญ่
อืม
ครับก็ในส่วนตรงนี้นะครับผมเองนะครับในฐานะประธานผู้จัดงานนะครับรวมกับทางสมาชิกชาวบ้านนะครับ ก็ไม่ได้ใช้โอเคน้อยเลยนะครับก็ถามว่าวันนี้จัดกันตามที่เราเรียนรู้
อืม
ศึกษากันนะครับแล้วก็ญาติเชิญชวนนะครับทุกคนทุกท่านพ่อแม่พี่น้อง ทางในจังหวัดสุราษฎร์ธานีหรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับมารวมกิจกรรมเพื่อช่วยผลักดันนะครับให้สถานที่แห่งนี้นะครับกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็อยากให้ทุกคนนะครับได้มาเห็นบรรยากาศในตรงนะครับในตรงมันปุ้ม
ครับ อืม
ก็ว่าเต้นในส่วนตรงโปรดเที่ยงไม่รบกวนเคยนะครับเที่ยงไม่รบกวนืเคยแล้วก็บอกว่าวันที่เจ็ดก็จะมีกิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันที่เจ็ดวันที่เจ็ดก็เข้าฟรีนะครับเข้าชมการแสดงอะไรต่างๆเข้าฟรีแต่วันที่แปดนะครับเราอาจจะมีค่าใช้จ่ายในการจัดงานส่วนตรงนี้ก็เชิญชวนนะครับโต๊ะก็เลื่อมไม่กี่โต๊ะเลยครับแล้วก็ในส่วนของบัตรหน้างานก็มีนะครับถ้าว่าก็อยากให้ทุกคนมารวมกิจกรรมในครั้งนี้แล้วก็สร้างประวัติศาสตร์ด้วยกันครั้งนี้รอดครั้งหน้าก็มีอีกครับสวัสดีครับ
อ ม ครับ อืม นะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับท่านผู้ใหญ่กิติทักษ์นากุลกับเรื่องผู้ใหญ่โต้นะครับบ้านห้วยทรายอำเภอบ้านนาเดิมนะครับเส้นทางไม่ไกลนะครับ
ไม่ไกลครับไปง่ายไปสะดวกมีป้ายบอกตลอดนะครับมี
เลย อ่าตลอด
ค่ะ
ป้ายบอกตลอดทางนะครับ
ครับผมวันนี้ขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติรายการดีๆนะครับอย่าลืมครับเจ็ดแปดนี้เต้นเถื่อนท้องแนนคอนเสิร์ตถุงปะข้อกลางที่ท่ามกับขอบคุณกับท่านผู้ใหญ่ครับ
ค่ะ อืม ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับผมครับผมครับผม
อ่ะทั้งหมดนี้ก็คือรายการแหลงข่าวชาวใต้ของวันนี้ค่ะเวลาแมทลงแล้วค่ะเราสามคนแล้วก็ทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ